เดี๋ยวขอร้องเพลงหนึ่งก่อนแล้วกัน
อ่า
โอเคชานรักชานชลาครับ
ครับผม
ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา พูดรถดังมา มันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไปเสียงไม่ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วข้างหน้า เหมือนเป็นความหมายให้หม่นหมองเธอน้ำตานองร้องสั่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเซ็น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา หยดหนึ่งน้ำตาบนหลังภาพเธอ ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงร้องฉันนั่งระทดคิดถึงเธอยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ
มองหาใคร
รถไฟ หารถไฟ
เดี๋ยวมาปีหน้าจะทำตัดผ่านตรงนี้
ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตาเสม จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรถโทคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ
ปรบมือดังๆครับ ชานรัก
ขอบคุณครับ
ชานชลา
จ๋า ชาวชาชลาฮะ
เมื่อกี้มองหารถไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมา พี่จะบอกให้กรรมการ ตัดทางรถไฟผ่านหน้าวัดตรงนี้เลย
โอ้ครับ แล้วการทำบุญที่วันนี้จะเปลี่ยนไปอย่างตลอดกาลเลยครับผม
ครับผม
ฉันนั่งดูดมาที่หน้าหินอ่อน
ว่า
เป็นเวอร์ชันที่แตกต่าง ใช่ใช่เอาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะโอเคโอเค
ได้ข่าวว่าปีหน้าแม่จะหามาใหม่อีกครั้งใช่ไหมครับ
หาไหมครับแม่
ใช่ไหมครับแม่
แม่ขอปรึกษากันก่อน
คุณแม่ท่านเจ้าภาพครับประคองปู่เจริญแล้วก็ คุณแม่น้อยธนิกุลครับปีหน้าจะหาใหม่ใช่ไหมครับ แม่อย่าคิดนานสิครับ
แม่เครียดเครียด
ถ้าแม่คิดนานไรอันใจหายนะครับเนี่ย
แม่ แม่อย่าเครียดสิแม่
ถ้าเกิดใครอยากให้คุณแม่หาไรอันมายืนตรงนี้อีกในครั้งหน้าเสียงปรบมือกับคุณแม่ด้วยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ข้างล่างก็เพราะ
1 2 3
เตรียมตัวนะครับขอมือสูงๆขอเสียงดังๆแบบไม่ต้องเกรงใจใคร นับ1 2 3เย้ อีกสักทีครับนับ 1 2 3เฮ้
ครับผม
แถมให้นิดนึงหนึ่ง เดี๋ยว
กำลังจำแล้วเมื่อกี้จำเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
กำลังจะ พี่ขอโทษ
อีกทีแล้วกันอีกที
พี่ขอโทษ อีกทีนะอีกทีนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในภาพนี้นะครับ
อยู่ข้างหลังฉันทำไม
ผมจะนับ1 2 3ครับขอมือสูงๆทุกคนนะครับอ่ะนับ1
มาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
2 3เย้ ใครอยากให้คราวหน้าไรอันมาอีกขอเสียงหน่อยแล้ว
เฮ้ย
คุณไรอันครับ
ครับ
มีคนเขียนจดหมาย มาเขียนมาตามขอบนี้ว่าขอให้ร้องเพลงโชคดีครับแฟน
โอ้โห ตาดีแล้วกัน
คุณอย่าพลิกสิ
อ๋อแต่ที โชคดี ครับเป็นแฟนทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกคน บายบา ครับแฟนๆผมนี่ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้า ผมไม่หด หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม หากประการ ครับ
แม่เขาบอกอยากจะฟังจบไอ้มือกลองก็ตัดจบซะแล้ว
เมื่อกี้ทิ้งให้เลยน่ารักมาก
โอเคเดี๋ยวเอาไว้งานหน้าเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยน้องเหนื่อยด้วยนะครับ
แม่ ครับครับ เขาขอเพลงว่าวมาด้วย
อะไรว่าว
ว่าวเพลงว่าว
ว่ายังไง
ว่าว ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ตัวฉันเดือดว้าวว้าวขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้อะไรจึงลอยล่องไปตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บไม่ยับยั้งชั่งใจก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร อ๋อ จำได้ว่ามีเธอคือดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน แกเป็นไก่ด้วย อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมาเวิง ได้กินแล้วจะต้องถึง
เอวมาเอวมา
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย พ่อ
นายจะพิจาร
นะพี่จอย หันหลังด้วยเหรอแม่ ขอบคุณมาลัย ขอบคุณมาลัยของป๋า ไม่ได้ตูดใหญ่เกินไป ปาโนตบอกว่าชอบไรอัลมากเป็นนักร้องที่เสียงดีแต่ว่าตูดใหญ่
เขาเลยจะให้หันหลังใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ ขอบคุณมาลัยขอบคุณมาลัย
ฮะ
ขึ้นไงนะป๋า ก้มรับมาลัยจากใจ FC นักร้องคนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งที่ไกลๆบางพวงมาจากแดนไกลน้ำใจหลั่งไหล ซึ้งในน้ำใจไมตรี ชีวิตสุดท้ายกระท่อมสามหมื่น กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจหุงข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไถนาเคยได้กินข้าวกับสาวเคลียคลอ ครับผม